สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ งานตีปลอกครับ ช่วงนี้ อาจจะน้อยหน่อยนะครับ ไม่ใช่ฤดูมัน ตัวนี้เป็นงานช่างนะครับ ช่าง ต่างจังหวัดส่งมา ตีปลอกสูบนะฮะ พร้อมลูกแหวน ใส่กิ๊บเลยนะฮะ นี่ ก็จะจัดส่งให้นะครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องเลื่อยฮะ ของญี่ปุ่นนะฮะลูกค้า ลูกสูบหลวมครับ ลูกค้าหาไหลไม่ได้นะฮะ จัดการ เทียบรุ่นเอาของสตีลนะฮะ MS 180แล้วก็ตีปลอกใหม่นะฮะ ตีปลอกสูบใหม่ เจาะพอร์ต ไอดีไอเสียให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะฮะ ตอนนี้ก็จัดทำให้นะฮะงานช่าง อันนี้ช่างมุกดาหารนะครับ แล้วก็เชื่อม ทำหูยึด คอยไฟนะครับ หูยึดคอยไฟหัก นะฮะ แล้วตัวนี้ก็งานช่างเหมือนกันนะ เสื้อสูบโรบินนะ NB 411ฝังปลอกตีปลอกใหม่นะฮะ สองจังหวะนี้จำเป็นต้องทำ เจาะพอร์ตนะฮะอาจจะช้าหน่อย แต่เราทำได้นะฮะ เทียบรุ่นได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรสามารถเทียบรุ่นให้ได้ครับ3ตัวนี้พร้อมจัดส่งแล้วสำหรับงานช่างครับ ราคาติดต่อได้ครับ หลังไมค์สวัสดีครับ